เรื่องหลอน ตอนที่ สิบเอ็ด จระเข้ผีสิง การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เรื่องมีอยู่ว่า นายพรานเดินหลงป่า อยู่คนเดียวอย่างเดียวดาย นายพรานคนนี้อ่ะ เป็นคอนะมี รูปร่างสูง ใหญ่ แต่ผอมแห้ง และหัวล้านมองเป็นแวววาว นายพรานหลงทาง อยู่ในป่าลึกที่มีป่ารกทึบมากมาย อยู่มาวันหนึ่ง นายพรานได้พบกับม้าตัวสีดำ มาเมื่อมอล่ำสันนัก นายพรานจึงจับม้าตัวสีดำนั้น เอาไว้เพื่อใช้เป็นพาหนะ นายพรานกระโดดขึ้นขี่ม้า ควบม้าวิ่งลุยโคลน ลุยน้ำครึ่งหน้าแข้งมาได้ เมื่อเดินทางมาได้ระยะหนึ่ง นายพรานก็พบกับจระเข้ยักษ์ตัวหนึ่ง นอนอยู่โคนต้นไม้ นายพรานไม่รอช้า ได้อาหารแล้วละกู เสร็จกูแน่ รีบชักปืนลูกซอง ขึ้นมาแล้วเล็ง นายพรานยิงปืนออกไป เสียงดัง ปัง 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 กระสุนเจาะเข้ากระโหลก ไม่พบลาดเป้า ทะลุผิวหนัง ของจระเข้ จระเข้ตายตาต้นไม้ทันที หลังจากนั้น นายพรานก็ชำแหละนำเนื้อจระเข้มาย่างไฟ จนลืมไปว่าต้องท่องมนต์สะกดวิญญาณ เมื่อล่าสัตว์ในป่าลึก เพราะด้วยความหิว ปรุงอาหารเสร็จก็กินจนอิ่ม ลืมนึกไปว่าอาจเป็นจระเข้เจ้าที่ก็ได้ และเรื่องก็เกิดขึ้น ดึกสงัดคืนนั้น ขณะกำลังนอน บนห้างที่ทำขึ้น มีเสียงคนร้องเรียก ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ข้าร้อนเหลือเกิน ทั้งที่อากาศหนาวเย็น อุ้ยหนาวฮือฮือ นายพรานนึกในใจ นายพรานยังคงจ้องมอง ว่ามันคืออะไรกันแน่ เมื่อสบสายตาคู่งามนั้น พลันก็เกิดเรื่องขึ้น นายพรานต้องมนให้หลงไหล เคลิบเคลิ้มกับหญิงสาว พลันรีบลงจากห้าง ในทันที อ่ะ มันสายไปเสียแล้ว พลันหญิงสาวกลายร่างเป็นจระเข้ผี กัดนายพราน จนตาย จระเข้ผีตัวนั้นยังคงวนเวียน อยู่ในป่าลึกเช่นเดิม ขอบคุณทุกแรงใจที่รับฟัง ตาโยเรื่องเล่า ฝากกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ